อ่านเอาเรื่องต่างๆแล้วเอามาสรุปมาคิดตาม เป็นจากที่เคยฟัง
หลังจากที่เราได้เห็นน้องๆ โชว์ผลงานกันไปเรียบร้อย ตอนนี้ตัวจริงเสียงจริงก็นั่งอยู่กับเราแล้ว แหมจริงๆน่าจะเรียกเพื่อนๆ เพราะวัยใกล้กันมากนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวกันหน่อยใครชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อจานิราวันค่ะ
ค่ะต่ายวาสนาวัสถานนท์ค่ะ
เอิญกัญญารัตน์กาญจนเศรษฐ์ค่ะ
นันนัชนันโคสิตาพรค่ะ
ปาปิยนานันทพลค่ะ
โอ้โหจำได้ไหมคะ
จำได้ครับ น้องปา น้องนัน น้องจ๋าน้องอ่า
เก่งเก่งเก่งจ๋าต่ายเอิญนันปลา
ใช่
ห้าสาวคิสมีไฟ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนียนนิดนึง ทั้งหมดเรียนอยู่ที่สาขาอะไรคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรบ้างแนะนำเลย
ค่ะ ก็เรียนอยู่สาขาวิชาเอกวรรณกรรมสำหรับเด็กนะคะคณะมนุษยศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
คือคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยโอเค เราพอจะรู้ว่าเรียนอยู่กับอะไรบ้าง
ครับผม
แต่สาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กใช่ไหมคะ
เออ
ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นสาขาวิชาในมหาวิทยาลัยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะเขาเกี่ยวกับอะไรสอนอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก็คือจะสอนเกี่ยวกับทำผลิตสื่อสำหรับเด็กค่ะ สื่อที่ว่านี่ไม่ใช่หนังสืออย่างเดียวนะคะก็จะมีทั้งเอ่อจัดกิจกรรมเล่านิทานตามโรงเรียนนะคะ
ครับ
หรือว่าจะกิจกรรมที่พัฒนาการอ่านสำหรับเด็กอะค่ะ
สาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กคือที่นี่มีที่เดียว
ในเมืองไทย ในโลก
ในโลกเลยเหรอ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อ
ปริญญาตรี
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นปริญญาโทก็จะมีทั่วไปตามต่างประเทศอะค่ะ
ทำไมทำไมถึงได้มาเรียนน่ะแบบชอบมีความชอบอะไรถึงมาเรียนสาขานี้คะ
ใช่ครับ
ก็ส่วนใหญ่พวกเราก็ชอบอ่านหนังสือกันนะคะ แต่บางคนเขาก็จะมีแบบเป้าหมายส่วนตัวเอออยากเป็นนักเขียนนะอยากทำกิจกรรมสำหรับเด็กนะ
บางคนก็ถนัดวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็รู้สึกว่ามันดูแตกต่างจากสาขาวิชาอื่นๆนะคะ
เออ
แบบเห็นชื่อ คือแบบเชื่อเลยว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ แบบดูชื่ออะไรเงี้ยก็แบบสะดุดแล้วค่ะ
นี่สะดุดคือเช่นสมมติ
สะดุดล้มอยู่หน้าคณะค่ะ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่าน้องๆทั้ง ห้า คนเนี่ยกว่าจะจบหรือว่าสำเร็จการศึกษาต้องมีสาระนิพนธ์ใช่ไหมคะ แต่ละคนก็นำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกัน อันนี้เนี่ยมาตู้มเลยใหญ่กว่าเพื่อนเลยอะของจ๋านี่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนำเสนออะไรบ้างคะ
ก็คือเลือกทำเป็นสื่อเล่านิทานนะคะ ซึ่งอันนี้เรียกว่าโรงละครกระดาษค่ะ
ครับ
โรงละครกระดาษ
ซึ่งใช้วิธีเล่าแบบวิธีเป็นการเชิดเอาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขอขอเขายืนหน่อยนี่พระนี่พระเอกหรือตัวโกงคะ
อันนี้พระเอก
พระเอก มีตัวละครกี่ตัวคะ มีชื่อเรื่องละครของเราไหมคะ
มีค่ะ ชื่อเรื่องความฝันของกะลาสีค่ะ
ความฝันของกะลาสีนี่อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็คือโดยท้องเรื่องก็จะประมาณว่าละกะลาสีคนเนี้ยตามล่าหาความฝันของตัวเองเนี้ยค่ะในทะเล
ค่ะ เออ
โดยระหว่างทางก็จะมีฉากแอคชั่นสู้กับโจรสลัดหรือปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือเน้นเอาสนุกอะค่ะ เวลาไปเล่าให้เด็กฟังเงี้ยค่ะ
มาถึงน้องต่ายกันบ้างครับ แล้วตัวน้องต่ายเองนะครับ โปรเจกต์ที่ทำจบสารานิพนธ์ของเราคือ
อ๋อของต่ายจะทำเป็นโครงการนะคะเหมือนที่พูดไปตะกี้นี้ก็คือว่าไปช่วยเหลือเด็กเอ่อต่างจังหวัดอะค่ะที่อยู่ชั้นป สี่ ป ห้า แล้วค่ะ
ครับผม
แต่ว่ายังอ่านหนังสือไม่ได้เลยค่ะ
โอ้
ใช่ก็เลยเข้าคิดไปก็หากลุ่มเป้าหมายจากเป็นประมาณ ห้าหก คนเออมี
ครับ
หก คนค่ะ ก็เข้าไปช่วยไปทำกิจกรรมอะค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเอ่อเล่านิทานเล่นเกมอะค่ะ แล้วก็จะมีบัตรคำที่จะไปช่วยพัฒนาเอ่อฝึกทักษะในด้านการอ่านของเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ
การสะกดคำ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นอย่างของเอิญเนี่ยทำอะไรคะ
ก็เป็นนิทานภาพสำหรับเด็กอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีค่ะเรื่องแสงวิเศษจากถ่านหินนะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของเอ่อถ่านหินก้อนหนึ่งบนดาวดวงหนึ่งที่ต้องเอ่อต้องหาความภาคภูมิใจในตนเอง คุณค่าในตนเองอะไรแบบนี้ค่ะ
เปิดเปิดเปิดโชว์ได้ไหมอ่ะ
เพราะว่านี่เป็นผลงานที่ทั้งเขียนเองแล้วก็วาดภาพประกอบเองด้วย
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับอันนี้พี่อามถามจริงๆ สวยนะเนี่ย
ก็ แค่เออแค่วาดรูปก็เดือนครึ่งค่ะ
เดือนครึ่งคือไม่เจอใครเลยนะ ไม่พบหน้าค่าตาไม่คุยกับใคร
อันนี้แต่อันนี้คือมีงานวิชาอื่นด้วย
อืม
อุ๊ยสวยเนาะ
ก็ทีสิทธิ์จบนะคะ เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นค่ะ ชื่อเรื่องว่าสิ่งเล็ก ๆ ที่ลืมสังเกต ก็เป็นรวมเรื่องสั้น สิบห้า เรื่องที่เกี่ยวกับต้นไม้ที่อยู่ริมทางอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็มีปมเหมือนกันเหรอคะพอแค่ฟังพี่มาแล้วพี่ว่ามันต้องไม่ธรรมดา
แต่เมื่อกี้พี่อาร์มแอบอ่านแล้วน่ารักดีครับ
เออ อ่าไหนเล่าเล่า
ก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบมองต้นไม้เวลาเดินทางอะค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งมองแล้วมันก็ให้ข้อคิดอะไรกลับมากับเราเหมือน
ลองยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ ก็อย่างเรื่องหนึ่งที่เขียนนะคะ ก็เขียนเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ เขียนว่าเพราะตูมได้เพียงครั้งเดียว เพราะเบ่งบานได้เพียงครั้งเดียว เพราะแห้งเหี่ยวได้เพียงครั้งเดียว ดอกไม้จึงมีเสน่ห์ค่ะ
คมมันลึกซึ้งมาก
นี่ถ้าไม่มีนะวาเลนไทน์เนี่ยไม่ต้องเสียตังค์
เออ
ไม่ต้องไปซื้อดอกไม้มาให้สาวๆเออแต่นี่คือคุณค่าที่เรามอง
เออ
ค่ะ
ของน้องปลานี่มาจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเลยใช่ไหมเล่าให้ฟังนิดนึง
หนูเขียนเป็นวรรณกรรมเยาวชนค่ะโดยที่เอามาจากเรื่องจริงของหนูเอง
ครับ
คือว่าน้องสาวป่วยเป็นโรคเรื้อรังอะค่ะ
ครับ
อืมก็เลยเอามาใช้เป็นชีวิตของตัวเองที่เป็นโรคที่แบบเลือดออกโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ คือเราจะไม่รู้เลยว่าเลือดจะออกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ก็ต้องพยายามใช้ชีวิตให้แบบอ่ารักษาตัวค่ะ
ใช้ชีวิตให้คุ้ม
ใช่
รักษาตัวด้วย แล้วก็ทำอะไรให้ดีที่สุด
ใช่ มองโลกในแง่ดี
เรื่อง
ลมหายใจค่ะ
ลมหายใจ โอ้โห สรุปง่ายๆว่าถ้าคนอยากจะมาเรียนสาขานี้ต้องมีความชอบหรือมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ก็น่าจะชอบอ่านหนังสืออันดับแรกเลยค่ะสำคัญมาก
ครับ
หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นวาดรูปหรือเขียนเป็นพื้นฐานที่ตามมาค่ะเพราะว่ามันพัฒนากันได้อย่างเงี้ย
อืมจบแล้วมันประกอบอาชีพอะไรได้บ้างอะอยาก
โอ้โห เยอะแยะเลยครับพี่ เท่าที่ฟังมาทำหนังสือทำสื่อการสอน หรือว่าเป็นนักกิจกรรม ใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะไปเข้าอีเวนต์อ่าไปทำบริษัทอีเวนต์เกี่ยวกับเด็กๆ นี่ อันนี้จะไปทำเกี่ยวกับการทำโรงละครสำหรับเด็ก ๆ ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นนักเขียน
อืม
อ่า
แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มานั่งฟังมาคุยอย่างเงี้ยพอเขาได้ยินชื่อนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาจะคิดว่าเราจะไปเป็นครู
ครูอนุบาล
ใช่
ครูอนุบาล
สอนเด็กเล็กอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ครับผม
เออเป็นครูก็ศึกษาศาสตร์ไป
ก็มีก็มีนะคะ
ก็เป็นได้
ครูก็เป็นได้ค่ะ
อยากเป็นอะไรก็เป็นเถอะ
แล้วผมเชื่อนะครับว่าวันนี้ทุกๆคนได้มีโอกาสได้สัมผัสถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการทำกิจกรรม และก็สาระนิพนธ์ดีๆ ที่เกิดขึ้นจากทั้ง ห้า คน ซึ่งเป็นเพียงแค่กลุ่มเล็ก ๆ จากทั้งหมดที่ได้โชว์ไปในเมื่อตอนช่วงที่ สอง ของรายการกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทุกคนกันด้วยพร้อมกับทางรายการก็มีทุนศึกษามูลค่า ห้าพัน บาทมอบให้ด้วยครับ นี่ขออนุญาตมอบให้เลย ขอบคุณครับ
รักการอ่านแล้วก็รักการออมกับธนาคารออมสินด้วยนะคะ คือครั้งนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้รู้จักสาขาใหม่ๆ แล้วก็เป็นสาขาที่เหมาะในการส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กไทยหรือว่าเด็กทั่วโลกด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะคะ จากสาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กนะคะ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์เกริกอาจารย์หญิงนะแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านที่ดูแลเอื้อเฟื้อให้เราเข้าไปถ่ายทำด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็เชื่อว่าขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่พวกเราได้ไปลงมือทำไปหาข้อมูล เพื่อให้กลายเป็นวรรณกรรมหรือสื่อการสอนดีสำหรับเด็กทุกที่ด้วย นะครับ
อ่ะน้องๆทางบ้านคนไหนที่ดูอยู่นะคะ จะเป็นวัยใดก็ตามนะคะ ถ้ามีเรื่องราวที่อยากจะให้เราพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน อยากรู้อยากเห็นอยากทำอยากเป็นส่งอีเมลมาก็ได้ หรือเดี๋ยวนี้ชอบถ่ายคลิปใช่ไหม
ครับ
อัดวิดีโอคลิปตัวเองนะคะ แล้วส่งเข้ามาตามที่อยู่หน้าจอเลย เดี๋ยวพวกเราจัดให้แน่นอนค่ะ
ครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับนานมีบุ๊ก Learning Center กับสถานที่ถ่ายทำสวยๆแห่งนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วตอบว่าที่คล้องช้างของกษัตริย์สมัยก่อนครับ รายชื่อน้องๆผู้โชคดีก็มีดังต่อไปนี้ครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า มหาวิทยาลัยอะไรที่เปิดสอนสาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กครับ ทราบคำตอบแล้วก็รีบโทรมาตอบคำถามได้หลังจากจบรายการนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สอง ครับ เราก็มีของรางวัลเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Perlink Publishing มอบให้กับน้องๆที่ตอบถูกครับ และสำหรับสายแรกที่โทรเข้ามาเราก็มี table game Angry Bird เป็นรางวัลพิเศษให้ด้วยครับ
พิสูจน์หรืออยากจะลองทำตามเรื่องราวอ่านเอาเรื่องต่างๆแล้วเอามาสรุปมาคิดตาม เป็นจากที่เคยฟังคำ